ครับ วันนี้ผมตื่นขึ้นมารู้สึกว่ามึนๆหัวแล้วปวดต้นคอ ปวดหัวไหล่ ในวัยที่ หกสิบสี่ หกสิบห้า เนี่ย ก็เป็นเรื่องอันตรายแล้วว่าเอ๊ะเดี๋ยวจะเกิดปัญหา เส้นเลือดสมองตีบหรือเปล่าอะไรไง เพราะ การแพทย์แผนจีนก็สอนให้เรารู้จักการนวดหรือว่าการแช่มือแช่เท้านะ หรือบางทีเอาแท่งตวัดพิษมาตบๆแต่เราอยากจะเอาเรื่องที่มันละเอียดขึ้นก็เลยคิดว่าจะมากัวซา กัวซาในประเทศไทยเนี่ยก็เรียกว่า เริ่มต้นมีคนรู้จักละนะ ผมเมื่อประมาณสัก ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ย ก็ได้ไปอยู่ที่ไต้หวันได้ไปเห็นที่มาเลเซียสิงคโปร์ อินโดนีเซียนะ อันนี้เป็นอันนึงเลยที่ได้เรียนรู้มาว่าเราสามารถมีวิธีรักษาตัวเองใช้การขูดการกัวก็คือขูดนี่เอง ขูดกล้ามเนื้อขูด หัวไหล่ต้นคอ อ่า เพื่อที่จะทำให้กล้ามเนื้อตรงนั้นเนี่ยมันเกิดการคลายตัว เพราะเรากระตุ้นให้มันยืดหยุ่น ไม่งั้นมันจะจับรัดตัวโดยเฉพาะอุณหภูมิที่มันต่ำลง คนเดี๋ยวนี้ก็จะอยู่แต่ใน สำนักงานแล้วก็ไม่ออกกำลังกายนั่งใช้มือถือตลอด หรือไม่ก็นอนดึก กล้ามเนื้อสมองกล้ามเนื้อหัวไหล่จะตึงยัด อ่า แล้วก็ อัดแน่นไม่ไม่คลายออก เพราะฉะนั้นจริงๆเราใช้มือตบก็ได้ ตบ ตบก็ช่วย งั้นวันนี้อยากจะเอาองค์ความรู้ที่ผมมีคือตบขูดดูดจัดสะบัดเจาะ ไพเราะดนตรีหลายๆอย่างเนี่ยมา มิกมาผสมมาเป็นองค์รวมนะงั้นผมก็จะใช้ทั้งดนตรีบำบัดผ่อนคลายสูดลมหายใจเข้าลึกๆฟังดนตรีไปด้วย ขณะเดียวกันก็จะมี การใช้แท่งตวัดพิษ ใช้ กัวซาใช้ฝังเข็มใช้อะไรอย่าง แต่ที่อยากจะเน้นวันนี้คือเน้นเรื่องกัวซานะ กัวซานี้เนี่ยมันนี่ให้ดูเฉพาะนี่แค่นี้ก็สามแบบแล้วแล้วยังมีสีดำสีอื่นเลยเยอะแยะไปนะ ราคาต่างกันนี่ถูกสุดเล็กๆพกติดตัวได้ อันนี้จะคล้ายๆปลาหน่อย อันนี้แพงขึ้น สองสามร้อย บาท ขึ้นอยู่กับคุณภาพ อันนี้แพงเลย พันห้าร้อย นะ มีใส่สารใส่วัสดุอะไรเข้าไปเพิ่มขึ้น อันนี้ซื้อมาจากไต้หวันทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็สีสันก็อันนี้ต้องต้องแต่ละคนต้องไปค้นเองว่าจริงหรือปลอมหรือว่าดีแค่ไหนอย่างไร มีหลายราคามาก ส่วนน้ำมัน น้ำมันนี่ก็มีหลายแบบ มีทั้งแบบเย็นแบบร้อน ดูแบบเย็นก็จะค่อนไปสีทางเขียว แบบร้อนก็เป็นพวกสมุนไพรร้อน ก็จะค่อนไปทางว่าน ค่อนไปทาง กระชาย ค่อนไปทาง น้ำมันที่มีฤทธิ์ร้อน ขิงอะไรพวกเนี้ยนะ แล้วเราก็ต้องเลือกเอาว่า เอ้ย ตอนนี้เราปวดมากหรือปวดน้อย เราทนได้หรือทนไม่ได้ เหมาะที่จะใช้ขนาดไหน อันนี้เจ้าตัวเองจะต้องเป็นผู้ตัดสิน หรือไม่ก็ไปหาหมอที่เขาเก่งเชี่ยวชาญ แต่ผมเองเนี่ยอยู่ในแวดวงนี้มา ยี่สิบ ปีแล้วนะ วันนี้รู้สึกว่า เอ๊ะ เรา เราเริ่มปวดก็จะใช้ อันนี้ก็สองอันนี้ก็เอาไว้สำหรับคนทั่วไป บางอันผมมีอันที่ดีที่สุดซื้อมาจากไต้หวันก็จะ แต่ทำนองเดียวกันใครมีขนาดไหนก็ใช้ขนาดนั้นก็แล้วกันนะครับ เนี่ยผมจะว่าอันนี้นี่คือด้านซ้ายของผมนะ อาจจะดูในดูในมือถือดูในคลิปอาจจะตรงข้ามก็ได้ก็ดูด้วย ด้านนี้เป็นด้านที่เราใช้สมองเยอะมากนะใช้สมองเยอะมันจะค่อนข้างปวด โดยเฉพาะผู้ชายเนี่ย นะ รู้สึกว่าการเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตของผู้ชายผู้หญิงจะสลับข้างกันด้วยซ้ำนะครับ ก็ก็ไปศึกษาต่อเพิ่มเอานะ นั้นการขูดเนี่ยก็คือใช้ด้านที่คม ด้านนี้ทู่ด้านนี้เอาไว้ตบ เนี่ยเขาเขาจะมีปุ่มมีปมอยู่เยอะมากเลยเขาออกแบบไว้ หลายรูปแบบแล้วก็เอามาขูด เอาน้ำมันชโลมพวกนี้น้ำมันพวกนี้มาชโลมก่อนเลยนะ แปะแล้วก็นวดนวดนวดอันนี้พอทำมาก่อนแล้ว ทำมาก่อนแล้วค่อยนึกว่าเอ๊ะเราจะมาบันทึกคลิปเผื่อเป็นองค์ความรู้เพื่อเผยแพร่ให้คนไทยได้ดูอันนี้เป็น ยาหม่องวังว่านอันนี้ใช้ดีร้อนอันนี้ช่วยโฆษณาให้เขาด้วยเลยนะครับ จะขูดตรงหน้าผากขูดตรงไหนก็ได้แต่ระวังอย่าโดนตา อย่าโดนส่วนที่มันไวต่อพวก ความร้อนหรือไวต่อพวก ที่มีความริดร้อนนะ อย่างที่หน้าผากเราเนี่ยอาจจะใช้สมองเยอะ นะเริ่มมีรอยย่นแล้วนะ นั้นเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีการกัวซาใบหน้า กัวซาสมองเพื่อให้ผิวมันเต่งตึงเป็นต้นนะครับ เราก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเอาเต่งตึงมากเราก็เอาแค่ ตรงนี้โดยเฉพาะด้านหน้าซึ่งเราใช้ใช้สายตา อยู่กับมือถือ ช่วงนี้ ขับเคลื่อนเครือข่ายโสดาโพธิสัตว์ช่วยคนเป็น คนที่ มีปัญหาโควิดยากจน ได้เงินจาก คนรวยมาช่วยคนจนปันสุขวันละบาท ก็ขับเคลื่อนเครือข่าย ช่วยเหลือสังคมแบบบินบรรลือฤทธิ์นะครับ อันนี้เราก็มาคูดขูด บางคนก็บอกผมคูดจนหัวเนี่ยตรงกลางนี่ โผล่ขึ้นมาเป็นเป็นปมหนึ่งแล้ว นะครับแล้วตรงนี้เราก็จริงๆไอ้ที่เราเป็นรอยเหล่านี้เราสามารถที่จะ ขูดให้มันหายไปได้ถ้าเกิดเรา ขนขวายใส่ใจเนี่ยเราจะเห็นว่ากล้ามเนื้อเนี่ยมันเริ่ม จับตัวเป็นเส้นนะมันทำให้เราเวลาขูดเนี่ย มันจะตึงๆหรือมันมีจุด อยู่ตาม คิ้วร่องคิ้วปลายปลายลูกตาเป็นต้นเนี่ย เราสามารถเอากัวซาเหล่านี้มาขูดได้ นะก็ถ้าเผื่อคนสนใจเนี่ยอยากจะ ดูแลตัวเองพึ่งตนเองอย่าพึ่งแต่หมอพึ่งแต่คนอื่นเนี่ยนะก็เซฟเงินประหยัดเงินได้ด้วยเนี่ย อุปกรณ์เหล่านี้เดี๋ยวนี้มีขายในท้องตลาดใน ในอินเทอร์เน็ตเต็มไปหมดแล้วนะครับ หาซื้อกันเองได้ ผมเพียงแต่อยากจะเผยแพร่ความรู้เป็นวิทยาทานเท่านั้นนะครับ แล้วก็ขูดด้านนี้เป็นด้านขวาจะเห็นได้ว่าผมขูดด้านขวาเนี่ยไม่เจ็บเท่าด้านซ้าย เพราะด้านขวาเป็นด้านที่เราจะต้องมา ซาบซึ้งกับอารมณ์การนั่งสมาธิฟังดนตรี ตัวนี้ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งผ่อนคลาย ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งคิดนึก ฝั่งวางแผนนั้นฝั่งนี้จะตึงมากกว่า ท่านจะเห็นได้ว่าเรามักจะตึงปวด หรือเครียดได้ง่ายในในฝั่งซ้ายของผมนะครับ แต่ดูในจอมันจะมือจะเป็นฝั่งขวาไปแล้วนะครับ นี่แล้วก็เราก็ต้องมาคลูดมัน ก็ไม่ต้องเอาแรงมาก ไม่ต้องเอาขนาดขูดผิวถลอก แต่ขูดทั้งหัวนี่ผมชโลมน้ำมันไปเรียบร้อยแล้วนะ น้ำมันจะเป็นแบบที่เป็นครีมหรือเป็นแบบเป็นน้ำเลยก็ได้นะ แต่ก็ ระวังด้วยเพราะมันมีฤทธิ์ร้อน บางทีเรา จะทนไม่ไหว เนี่ยเวลาผมขูดไปเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีส่วนไหนเจ็บมากเจ็บน้อย เราก็เรียนรู้อาการมาด้วยนะครับ โชคดีที่ผมมี นิสัยโกนหัว แล้วก็คงจะทำไปตลอดชีวิตนะ ก็ทำให้เราสามารถที่จะกระตุ้น ปลายประสาทได้ง่ายนะ คลายนะที่เมื่อกี้ที่ปวดปวดไปเนี่ย ตอนนี้เริ่มคลายละนะ เริ่มที่ตึงๆมึนๆเนี่ยนะ นอกจากเราจะแช่เท้าแช่มือ ซึ่งก็เป็นวิธีที่ผมทำทำสลับกับเรื่องกัวซาอยู่แล้วนะครับ เราทำไปอย่างเงี้ย ทำไป ขูดตรงไหนที่เจ็บมากเราขูดโดยเฉพาะลงมาถึง ท้ายทอยเนี่ยท้ายทอย ส่วนเนี้ย เดี๋ยวถ้าเผื่อมันยังไม่หายผมจะใช้เข็ม เข็มปากกาเข็มแล้วก็เจาะดูดเอาเลือดพิษเลือดเสียที่คล้ายๆกับ เลือดยางมะตอยเลือด ข้นๆเลือด เลือดลิ่มๆเนี่ยออกได้ด้วยนะครับ นี่เป็นองค์ความรู้ที่เมื่อไปอยู่ต่างประเทศและได้ไปเห็นได้ไปศึกษา รับการรักษาแล้วก็ซักถามหมอไปด้วยเพราะบางคนก็บอกทำไมไม่ใช่หมอแล้ว มาพูดพวกนี้ได้ก็คือ หนึ่งเราไม่ได้เปิดคลินิกเอาตังค์ด้วยเราอยากจะเผยแพร่เป็นความรู้ เผื่อคนที่เขาจะไปเรียนหมอเขาจะได้รับความรู้จากเราซึ่งเราเป็น ไปอยู่จริงเป็นคนจริงๆที่ไปอยู่ในต่างประเทศมา กว่า ยี่สิบ ปี กลับมาประเทศไทยก็ใช้ YouTube ให้เป็นประโยชน์โพสต์ฟรี ไม่เอาตังค์ด้วยเป็นยูทูบเบอร์ที่มีคนมา ดูเป็นล้านๆครั้งละแต่ว่า ไม่ได้ค่าโฆษณาเลยเพราะว่าไม่เอานะพอเราไม่เอาค่าโฆษณาเราก็จะ สามารถให้คนได้ดูโดยที่ไม่ต้องขัดจังหวะโฆษณาสามนาทีห้านาทีครั้งนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้เป็นภาพรวมกว้างๆพอขูดไปแล้วก็เริ่มสบายแล้ว ถ้าเอาจริงก็ต้องเดี๋ยวนั่งเวลานั่งขูดเนี่ย ขูดมากๆกว่านี้ใช้เวลาครึ่งชั่วโมงเวลาผมอยู่ไต้หวันเนี่ยก็จะขูดทั้งตัว ขูดทีละ พันสองพันแล้วแต่แล้วแต่เรทแล้วแต่เราต้องการจะเอาขนาดไหนนะครับ เคยมาแล้วขูดทั้งตัวเลยก็มี เจ็บมากเจ็บมากแต่ว่าก็ โอเคแหละโอ้โห องค์ความรู้เหล่านั้นเนี่ยผม ผ่านมาหมดละนะตบขูดดูด จัดจัดกระดูกสะบัดสะบัดเอวเจาะเอาเข็มเจาะ นะ ไพเราะดนตรีนะครับเจ็ดอย่าง ตบตบขูด ดูดใช้ถ้วยดูดจัดกระดูก สะบัด เจาะไพเราะดนตรีดนตรีบำบัดเดี๋ยวจะสอนคนจีนในต้นเดือนหน้านะครับ นี่เป็นความรู้ที่อยากจะบันทึกไว้ภายในประมาณสักสิบนาทีนี้ ครับ คงจะได้ความรู้พอสมควรนะครับมีอะไรก็ ติดต่อปรึกษากันมาได้เราแลกเปลี่ยนกันแบบพี่แบบน้อง ขอให้ท่านได้รักษาสุขภาพดีโดยเฉพาะคนที่อายุประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ แล้วเนี่ยบางทีจะหาคนรอบตัวมาช่วยนี่ไม่ได้เลยผมคิดถึง เพื่อนพี่น้องคนในวัยเดียวกันขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ